ทุกโรงเรียนมีวิธีการคัดเลือกนักกีฬาวิ่ง 31 ขาที่คล้ายกันเกือบหมด แล้วที่นี่เขาคัดเลือกไม่เหมือนทีมอื่นกันยังไงครับโค้ช
ทีมของเรานะครับจะมีการคัดเลือกนักกีฬาตามคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้ก็คือหล่อ เร็ว เร็วจริง พอแล้ว และแรง
ผมหล่อและเร็วครับ
ไอ้ยะไอ้เร็วแรงนี่พอเข้าใจได้ แต่ไอ้เท่กับหล่อเนี่ย เอามาใช้แข่งได้ยังไงล่ะครับโค้ช
ถ้าพูดถึงความหล่อของพวกเราเนี่ยต้องเป็นที่ดึงดูดสนใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่านักกีฬาของเราเนี่ยเท่ทั้งร่างกายและจิตใจแต่ถ้านักกีฬาคนไหนไม่หล่อเนี่ยแต่วิ่งเร็วเนี่ยก็สามารถเป็นนักกีฬาของโรงเรียนได้
แนวทางการคัดเลือกวิธีการคัดเลือกจะเป็นอย่างไหนผมว่ามันไม่สำคัญนะครับมันสำคัญตรงที่ว่าตัวเราเองเป็นนักกีฬาเราต้องมีความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะฝึกซ้อมต่างหากครับ
จะหล่อหรือไม่ไม่สำคัญ สิ่งสำคัญอยู่ที่หัวใจของการกอดคอ รัดขาวิ่งสู่ความสำเร็จนี่แหละ คือความจริงที่สัมผัสได้ครับพี่น้อง